สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดรพินโยปงเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านมีภารกิจสำคัญท่านได้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่สองมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรมสี่ค่ำเดือนยี่ปีชวดโทศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง วันนี้ก็โชคดีนะคะ เปิดศักราชใหม่นะคะก็ได้พบกับท่านอาจารย์ผู้มีความรู้มากด้วยความสามารถนะคะ ค่ะท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและก็สอนวิชาพิธีกรรมมหาเวทนะคะท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นครูก็ว่าได้นะคะ ค่ะท่านแรกนะคะท่านอาจารย์ธารีพันธ์ทีปสิรินะคะ ค่ะแล้วก็อีกท่านนะคะอา อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูอาจารย์อูนี่เป็นประจำคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะค่ะทั้งสองท่านก็เป็นอาจารย์สอนในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ ได้เจอกันประจำที่สมาคมกับท่านอาจารย์นะคะค่ะท่านอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ของ
ครับ
ตัวดิฉันเองด้วยนะคะค่ะเป็นลูกศิษย์ของท่านนานแล้วนะคะอาจารย์
นานแล้วครับ
นะเป็นสิบปีแล้ว
อืม
นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น เปิดฟ้าใหม่วันนี้วันปีใหม่นะคะปีใหม่ก็สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
อืมครับ ครับ
พวกเราทั้งสามก็ได้รับ มอบหมายจากท่านอาจารย์ดร.พิญโย พงษ์เจริญนายกสมาคมนะคะให้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะวันนี้ท่านอาจารย์ดร.ก็ติดภารกิจสำคัญอาจารย์
ครับ
งานเยอะมากตอนนี้
ครับ
สัมภาษณ์ทีวีรายการวิทยุเยอะไหมคะอาจารย์ดาวันเยอะมากตอนนี้นะคะเกี่ยวกับดวงเมืองตอนนี้กำลังเข้มข้น
เยอะมากค่ะอาจารย์ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ได้มาทำหน้าที่กันนะคะเปิดศักราชใหม่อาจารย์วันนี้เออ
ครับ
ปีใหม่ฟ้าใหม่วันนี้มีแต่สิ่งใหม่ๆนะคะสีก็สดใสวันนี้นะคะ
ครับ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะมี มีฟ้าใหม่
ค่ะ
มีชีวิตใหม่
ค่ะ
รอยยิ้มใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่รอยยิ้มไม่เอา
ค่ะ
<laughs> อะไรแบบนี้
นะคะค่ะวันนี้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ก็ได้อะไรใหม่ๆนะคะค่ะ
อืม
ก็วันนี้เรามาก่อนที่จะพูดคุยกันถึง อิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลต่อ ดวงชะตา ในราศีต่างๆตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีธนูนะคะร่วมและกุมกันสององค์กับดาวพระเกตดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะสิบแปดองศาสี่ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะดาวพระเกตสถิตที่ระยะเก้าองศาสิบสองลิบดาในราศีมังกรหรือมกรนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะทะเลนะคะหรือมังกรนะคะก็มีดาวร่วมและกลุ่มกันสามองค์นะคะคือดาวพระพุธดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ดาวพระพุธนั้นสถิตที่ระยะสี่องศาสามสิบสองลิบดาดาวพฤหัสบดีสถิตที่ระยะเก้าองศาห้าสิบสี่ลิบดา ดาวพฤหัสบดีนะคะก็มีตำแหน่ง ด้อยไปนะคะมีตำแหน่งเป็นนิดนะคะนิดก็คือความต่ำต้อยความ ความเขาเรียกว่าความต่ำนะคะความน้อย ดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะสามองศาเก้าลิบดามาตรฐานดาวพระเสาร์วันนี้นะคะก็มาตรฐานเข้มแข็งนะคะเป็นเกษตรเกษตรก็คือความมั่นคงความถาวรความหนักแน่นนะคะ ถัดมาในราศีเมษนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะแกะก็มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์ก็คือดาวพระอังคารและดาวพระมฤตยูดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะสามองศายี่สิบเอ็ดลิบดา ดาวพระอังคารก็มีตำแหน่งมาตรฐานเข้มแข็งนะคะเป็นเกษตรดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะยี่สิบองศาสี่สิบเอ็ดลิบดา ถัดมาในราศีพฤษภซึ่งเป็นสัญลักษณ์โคตัวผู้นะคะ ดาวพระ มีดาวพระราหูสถิตที่ระยะ ยี่สิบสาม องศา ห้าสิบสี่ ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ในราศีสิงห์ก็มีดาวพระจันทร์ราศีสิงห์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สิงโตหรือว่าราชสีห์นะคะก็มีดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ สอง องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวก็คือราศีพิจิก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แมงป่องนะคะก็มีดาวพระศุกร์สถิตที่ระยะ ยี่สิบหก องศา หก ลิบดา ดาวพระศุกร์นั้นก็มีมาตรฐานเป็นประเกษตรนะคะ และนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ตามคัมภีร์สุริยยาตค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะนี่คือดวงดาวที่ร้อยเรียงบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะดวงดาวก็ ร้อยเรียงได้สวยงามนะคะมีทั้ง ร่วมกันตั้งแต่หนึ่งองค์สององค์สามองค์นะคะสี่ สี่องค์สามองค์นะคะค่ะก็ดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก็ได้แจ้งให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบไปแล้วนะคะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีพิจิกและก็ลัคนาราศีพิจิกนะคะค่ะ นะคะอันนี้คือตำแหน่งของดวงดาวค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ราศีพิจิก อาจารย์ไม่ใช่ราศีพิจิกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อาจารย์ดาวันก็ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใคร
ไม่มี
อ่าไม่มีวันนี้นะแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ
ค่ะ
ผมมีหลายท่านที่เป็นราศีพิจิกครับ
นี้อยู่ ราศีพิจิก เยอะอาจารย์และลูกค้าด้วยก็เยอะมากนะคะ
ค่ะเยอะมาก ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็คงอยากทราบแล้วว่าราศีพิจิกเนี่ยคุณลักษณะหรือว่าอะไรเนี่ยยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย เราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีพิจิก
จริงๆถ้าพูดถึงระบบโหราศาสตร์จริงๆแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ดั้งเดิมเอาให้ละเอียดจริงๆเนี่ยมันต้องรวมถึงวัน
ค่ะ ค่ะ
เดือนปีแล้วก็เวลา
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำให้ลัคนาไปตกที่ราศีพิจิก
ค่ะ
แต่ว่าเราคุยกับท่านผู้ชมทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็คำนวณอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่า ดูจากพระอาทิตย์
ค่ะ
พระอาทิตย์เนี่ยสำหรับทุกๆคนเพราะตอนนี้พระพระอาทิตย์อยู่ราศีพิจิกก็ใครที่เกิดในช่วงพระอาทิตย์อยู่ราศีพิจิกหมายถึงพระอาทิตย์หมายถึงชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนมีชีวิตในราศีพิจิกเกิดขึ้นมานั่นคือชาวราศีพิจิกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดวันนี้เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
สองประเด็นคือประเด็นที่พูดถึงราศีพิจิกและคนที่ฟังแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยลัคนาอยู่ราศีพิจิก
ค่ะ ค่ะ
แต่อาทิตย์อยู่ที่อื่น
ค่ะ
ก็ดูจากลัคนาตัวเองได้แล้วก็สามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
apply ใช้ได้
ค่ะ
สำหรับท่านอื่นมีดวงของตัวเองอยู่ลัคนาอยู่ที่อื่นแต่พระอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก
ค่ะ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับถึงแม้ว่าจะมีอะไรต่างกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ ชาวราศีพิจิกเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะอาจารย์ดารวัน
ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ก็เกิดตั้งแต่วันที่นะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปี
ค่ะ
นะคะ ก็อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่า
ค่ะ
เราดูพระอาทิตย์ยกเข้าที่พื้นที่ของกลุ่มดาวแมงป่อง ก็คือราศีพิจิก
ค่ะ
นี่เรียกว่าชาวราศีค่ะอาจารย์
อ่าแล้วจะต่างกันยังไงคะอาจารย์ลัคนากับราศีเนี่ย
ครับ
ค่ะ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนะคะ นำมาผูกดวงชะตา แล้วก็ลัคนาของท่านสถิตที่ราศีพิจิก อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาคำนวณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็คือชาวราศีแล้วก็ลัคนาก็คือจะต่างกันนะคะชาวราศีก็คือท่านอาจารย์ธาริพันธ์ท่านก็บอกไปแล้วว่าคือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีพิจิก
ครับ
ก็คือชาวราศีนะคะลัคนาก็คือจุดบูรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เช่าชะตาเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเช่าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็สามารถมาแบ่งภพแบ่งเรือนได้ตั้งแต่ธนุกดุมพะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็
ตนุกดุมพระสหัชชะพันธุอะไรพวกนี้ไล่ไปสิบสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรือนครับ
ค่ะสิบสองเรือนสิบสองภพ
ค่ะ สิบสอง ราศีนะคะ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวประจำตัวของราศีพิจิกอาจารย์ดาวัน
ค่ะ
ดาวประจำตัวก็คือดาว
ดาวพระอังคาร
ดาวพระอังคารอิทธิพลของดาวพระอังคารไงบ้าง
นะคะ ค่ะ ทายกล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคาร
อืม
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นความหมายนะคะ หรือนิยามของดาวพระอังคารนะคะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความหมายของพระอังคารเนี่ย คนที่เป็นลัคนาราศีพิจิก ก็จะมีความกล้า ความแข็งขยันนะคะ ความมุ่งมั่นอดทนกระตือรือร้นนะคะทำอะไรก็มีความ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ มีแรงมีพละกำลังนะคะอันนี้คือเป็นความหมายของดาวพระอังคาร
ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะนิสัยของอังคาร
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคุณคุณลักษณะที่โดดเด่น จุดเด่นจุดด้อยนี่ยังไงบ้างคะ
ก็จุดแรกอย่างที่ท่านอาจารย์พูดนะคือดาวอังคาร
ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารก็จะมีลักษณะหนึ่งคือขยันขันแข็ง
ค่ะ
นะฮะถ้าอยู่ถ้าดาวอังคารนั้นอยู่ในตำแหน่งดีๆมีความขยันขันแข็งเป็นนักสู้พูดง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นนักรบก็คือนักรบชั้นดีอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
นั่นคือดาวอังคาร
ค่ะ
คือสู้ฟันฝ่าได้ทุกอย่างใช่ไหมนั่นเป็นลักษณะของพระอังคารแต่ว่าบางครั้ง
ค่ะ ค่ะ
พระอังคารก็อาจจะหงุดหงิดอารมณ์เสียเป็นนักเลงก็ได้บ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่ว่าดวงชะตาอื่นๆเนี่ยเป็นอย่างไรสนับสนุนยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นก็คือภาวะทั่วๆไปของของราศีพิจิกราศีพิจิกเป็นราศีแมลงป่อง
ค่ะ
แมลงป่องชูหาง
ค่ะ
อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับมีศัตรูมาฉกเลยไม่เราเราไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านั่นคือแมลงป่อง
ค่ะ
นะครับแล้วบอกว่าราศีพิจิกถ้าเป็นราศีของโลกเนี่ยซึ่งเขาจะเริ่มต้นที่ราศีเมษ
ค่ะ
นับไปจนถึงราศีพิจิกเนี่ยมันจะเป็นราศีที่แปด
ค่ะ
ก็จะเป็นราศีของมรณะเขาเรียกงั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าใครจะต้องตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนเอาเป็นเอาตาย
ค่ะ
อืมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้
อืมเป็นราศีที่ลี้ลับ
นะครับ
ค่ะ
ยังไงบ้างอาจารย์
ค่ะ ก็ในเมื่อเป็นภพมรณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีพิจิกเป็นราศีที่ลึกลับน่าค้นหา
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงเป็นพิเศษ
ค่ะ
ชอบทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชอบเรียนรู้แบบต่อสู้ไม่หยุดแบบซุ่มเงียบนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นภพมรณะ เป็นธาตุน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นน้ำที่เรียกว่าน้ำนิ่งไหลลึกนะคะ
ค่ะ
เป็นสถิระราศีนะคะ
ค่ะ
ก็หมายถึงความมั่นคงนะคะความหนักแน่นไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
ค่ะก็อาจารย์ทั้งสองท่านก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกคือจุดโดดเด่นก็เป็นคนซุ่มเงียบ
ค่ะ
เก็บตัวลึกลับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็บอกว่าจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ได้ดีใช่ไหมคะอาจารย์เนื่องจากเป็นภพมรณะของดวงเมืองหรือดวงโลกค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งครับ ถ้าพูดไปมันก็ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆมันต้องมีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ถ้าเราพูดว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ
ลัคนาราศีพิจิกก็เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้มีมีประเด็นหลายๆอย่าง
ค่ะ
เป็นคนที่มีความลึกลับ
ค่ะ
นะ เพราะเป็นราศีมรณะ ชอบค้นคว้าหาความจริงที่คนอื่นเขาไม่ได้สนใจกัน
ค่ะ
แล้วก็ขุดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วรู้ว่าอะไรคืออะไร
ค่ะ
ถ้ามีศัตรูเขาก็จะหาค้นหาสิ่งต่างๆที่จะเอาชนะศัตรูได้
ค่ะ
อ่า
นะแบบนั้นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะชอบต่อสู้
แบบนั้น ชอบต่อสู้ มีนิสัยชอบต่อสู้
ต่อสู้แข่งขัน
ชอบแข่งขัน
อ่า
ชอบแข่งขันชอบต่อสู้เก็บความลับเก่ง
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็จะ
ค่อนข้างอืม
เขาเรียกว่าเป็นตรงนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะเป็นภพมรณะของดวงเมืองหรือดวงโลกเป็นสติระราศีอาโปชาติอาโปธาตุชั้นสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สติระราศีเพราะฉะนั้นก็จะมีความนิ่งความเขาเรียกว่าความซุ่มเงียบ
ครับ
ซุ่มเงียบ
ความ
มั่นคง
มั่นคง
อืม ครับ
ความพิถีพิถันด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็โกรธเนี่ยก็บอกว่าสิบปีก็ไม่หายแค้น
ถูกต้อง
นะคะ
<laughs> จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
โกรธเนี่ย สิบปีชอบแข่งขันชอบต่อสู้ตอนนี้ดาวพระอังคารไปสถิตอยู่ที่ไหนคะอาจารย์ดารวรรณ
ค่ะสถิตที่ราศีเมษค่ะเป็นภพอริของชาวลัคนาพิจิกค่ะ
และจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะขณะนี้เนี่ยตนุไปอริแต่เป็นเกษตรนะคะก่อนหน้านี้ดาวพระอังคารโคจรถอยหลังไม่ปกตินะคะมานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนนี้อ่อนแรง
ค่ะ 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 ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายนะคะความขยันนะคะก็อ่อนลงด้วยแต่ณบัดนี้พระอังคารเนี่ยเข้าที่ราศีธาตุไฟจรราศีเมษเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นตัวเองช่วงนี้มีกำลังมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะด้วยความมาตรฐานเป็นเกษตรเข้าธาตุไฟมีความใจร้อนนะคะมีความกระตือรือร้นมีความขยันอดทนแต่เมื่ออยู่ภพอริอริเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรูคู่แข่งหนี้สินความเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัวเองต้องแก้ปัญหาเยอะนะคะแก้ปัญหามากนะคะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ท่านสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะด้วยความเป็นเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแล้วก็ต้องระมัดระวังในระยะนี้นะคะเป็นนวางที่ขาดเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์นะคะโทสะในช่วงนี้ด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คืออาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะดาวพระอังคารที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพ เอ่อ ภพอริภพที่หก
ครับก็เสริมนิดเสริมนิดนึงเพราะว่าท่านอาจารย์ก็พูดไว้เกือบหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ พระอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษราศีเมษนี่เป็นราศีที่หนึ่งของโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นราศีมรณะของโลกที่เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเขาจะมีการคิดค้นอะไรได้ใหม่ๆตอนนี้ถ้าติดขัดอะไรอยู่เขาจะนึกอะไรได้ใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และในบางกรณีเนี่ยเรื่องราวที่ค้างค้างคาอยู่จัดการไม่ได้ถึงเวลาที่เขาจะจัดการตอนนี้แล้ว
ค่ะ
นั่นนั่นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งที่
อืม
อ่านะคะ
เกิดขึ้น
อ่า ดาวพระอังคารนะคะ ก็ เอ่อ ท่านอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วว่าตอนนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้
อา
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปต่ออย่างไรบ้างนั้นนะคะ ตอนนี้เรามาพักกัน
สักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ
ค่ะ